สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันต่อเลยนะครับโอ้โหแดนนี่เมอร์ฟี่ครับฟันธงว่าเอริกเทนฮากเนี่ยตัดสินใจพลาดครับยังให้แม็กไวร์เนี่ยเป็นกัปตันทีมแมนยูอยู่นะครับมาฟังกันหน่อยนะครับ แดนนี่เมอร์ฟี่ครับนักวิเคราะห์ของทอล์กสปอร์ตเนี่ยมองว่าเอริกเทนฮากกับผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่เนี่ยตัดสินใจผิดพลาดครับที่ยังให้แฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยเป็นกัปตันทีมต่อไปครับเพราะความรับผิดชอบเกินตัวแค่ชิง สิบเอ็ด คนแรกเนี่ยยังลำบากเลยนะครับ ประเด็นเจ้าของปลอกแขนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่เนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากว่ากองหลังวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยไม่เหมาะสมจากผลงานที่แสดงออกมาเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ อย่างไรก็ตามครับกุนซือใหม่เนี่ยกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบกับลิเวอร์พูลครับรายการ Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยว่าแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยยังรักษาตำแหน่งกัปตันทีมลำดับที่หนึ่งไว้ได้นะครับ แต่ในความคิดเห็นของอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษเนี่ยมองว่านายด่านเดวิดเดเคอาและจอมทัพอย่างบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยเหมาะสมมากกว่านะครับเขาบอกว่า ผมคิดว่าเขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาดการแสดงความคิดเห็นผ่านทอล์กสปอร์ตนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาเปลี่ยนแปลงกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วใครก็ตามครับที่รับสวมปลอกแขนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องมีทั้งบารมีใหญ่พอหาญกล้าพอที่จะรับมันมานะครับผมจำได้ตอนตัวเองอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเห็นพอลอินเดินเข้าประตูมาสภาพจิตใจของคนในทีมเนี่ยเปลี่ยนไปทันทีแต่ไม่ได้หมายความว่าผมต้องการให้แมนยูเนี่ยเขี่ยแม็กไวร์ออกจากทีมนะเพราะเอาจริงๆเนี่ยเขาเป็นแข้งคุณภาพมากๆแค่เห็นว่ามันคือความรับผิดชอบที่มากเกินไปฤดูกาลที่ผ่านมาเขาติดหล่มไปหน่อยมองว่าผลงานคงกระเตื้องขึ้นหากไม่ต้องมีตำแหน่งกัปตันทีมให้มาแบกรับด้วยสำหรับแฮร์รี่แม็กไวร์นะ ความไม่แน่นอนในตำแหน่งตัวจริงคือสิ่งที่ทำให้แม็กไวร์เนี่ยอาจจะเป็นกัปตันทีมจากมานั่งสำรองเมื่อทีมเร่งมือปิดดีลลิซานโดมาติเนสกับเซนเตอร์แบ็กจากอาแจกอัมสเตอร์ดัม สี่สิบสาม ล้านปอนด์นะครับโอ้โหอันนี้ก็คือคำพูดของแดนนี่เมอร์ฟี่ครับที่บอกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่าที่ยังให้แฮร์รี่แม็กไวร์เป็นกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับคุณคิดเห็นอย่างไรนะสำหรับข่าวนี้บางคนก็บอกว่าเหมาะสมบางคนก็บอกว่าไม่เหมาะสมควรเปลี่ยนได้แล้วยังพอมีเดวิดเดเคอากับบรูโน่เฟอร์นันเดสที่ยังเหมาะเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงในความคิดเห็นของทุกคนคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆเที่ยงๆครับสวีดัสสวัสดีครับ